ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กชาวหัวเกรียนทุกคนนะครับมีผมปานอนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาสองกิจกรรมชมครับเราก็จะไปรีวิวกิจกรรมกันผู้ชมครับก็จะมีสองกิจกรรมกิจกรรมเติมปั๊บรับของฟรีผู้ชมแล้วก็กิจกรรมล็อกเป้าเข้าชาร์จนะครับชุดใหม่นะครับผู้ชมมีหัวขาวหัวดำผู้ชมในสองฝั่งนะครับผู้ชมก็ไปดูคลิปกันเลยผู้ชม โอเคผู้ชมเอากิจกรรมแรกก่อนเลยผู้ชม top up รับชุดฟรีผู้ชมนี่ครับมี skin ด้วยเป็นไง skin สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ผู้ชมอย่างสวยผู้ชมมีหน้ายิ้มอยู่ข้างหลังด้วยผู้ชมก็ตัวนี้นะครับก็เพียงแค่เติมเพชรผู้ชมได้สองชิ้นเลยเป็นครั้งแรกผู้ชมของเกม Free Fire ที่ว่าเติมครั้งเดียวได้สองอย่างผู้ชมนี่ แล้วก็เป็นเสื้อนะครับรอยสักนะผู้ชมก็คือเป็นชุดกล้ามนะครับ รอยสักผู้ชมเห็นป่ะเนี่ยเป็นรอยสักสีดำผู้ชมครับก็ซ่อนเกาะด้วยผู้ชมครับ คติประจำใจของฉันคืออะไรเอ่ย ในยิ้มผู้ชมเห็นป่ะเนี่ยก็จะมีรูปนกนะครับสองตัวบินผ่านผู้ชมแล้วตรงกลางนะไม่รู้รอยสักของใครผู้ชมแต่ว่า ค่อนข้างที่จะสวยงามผู้ชมเป็นชุดรอยสักผู้ชมเพียงแค่ เติมเพชรนะผู้ชมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็รับฟรีไปเลยผู้ชมครับสำหรับ เซตนี้ผู้ชมครับเติมเพชรแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นผู้ชมครับก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรถ้าเติมในเกมก็ประมาณแปดสิบบาทผู้ชมแต่ถ้าเติมกับเว็บขั้นเทพผู้ชมประมาณห้าสิบกว่าบาทผู้ชมก็สามารถที่จะรับไปได้แล้วผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าผู้ชมมาอยู่แค่สามเอออยู่แค่สี่วันเท่านั้นผู้ชมครับก็ อย่าลืมนะครับมาเติมกันไว้ผู้ชมสำหรับใครที่แบบว่าเออเป็นสายเติมเลยผู้ชมครับก็สวยดีผู้ชมสำหรับเสื้อตัวนี้ผู้ชมครับสวยงามมากผู้ชมครับโอเคแล้วก็อีกกิจกรรมกิจกรรมที่เข้ามาที่หลายคนอยากรู้แน่นอนผู้ชมมันนั่นคือกิจกรรมนี้ผู้ชม ล็อกเป้าเข้าชาร์จผู้ชมเอาอีกแล้วนี่ผู้ชมโอ้มีสองอย่างเข้ามาผู้ชม มีชุดด้วยผู้ชมครับมีปีกขาวแต่ว่าหลักๆมีชุดนี้ผู้ชมครับเป็นชุดเหมือนปีศาจผู้ชมแต่ว่าแบ่งขาวและดำผู้ชมทรงผมสองสีผู้ชมค่อนข้างเท่ผู้ชมแล้วก็มีเป็น skin ปืนผู้ชมในด้านของ skin ปืน เอ่อ ทอมสันตัวใหม่ผู้ชมครับก็ ค่อนข้างน่าสนใจผู้ชมครับก็ของรางวัลนะครับมีให้เห็นตามนี้ผู้ชมก็คือง่ายว่ากิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ว่ายิงไปเรื่อยผู้ชมแล้วถ้าเกิดยิงโดนของไหนเราก็จะได้ของนั้นแล้วของอื่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยผู้ชมครับ รีแม็กสีทองผู้ชมครับนี่ครับแม็กสีทองนี่ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรากดใช้แม็กนี่ผู้ชมครับเนี่ย กดใช้ได้ป่าวะ ไม่ได้เหรอแม็กสีทอง จำได้เมื่อก่อนมันเคยกดได้นะถ้ากดแล้วมันจะแบบว่าคือโอกาสออกการันตีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผู้ชมไม่แน่ใจก็มาลองดูผู้ชมกิจกรรมนี้ก็ ปิดเสียงไว้ก่อนกิจกรรมนี้ครับก็เริ่มที่เก้าเพชรผู้ชมก็ถูกหน่อยผู้ชมจัดไป ยิงไปหนึ่งเม็ดป้างเรียบร้อยผู้ชมออก airboard อ่าตัวนี้เหมือนผมจะไม่มีนะผู้ชม super star board ผู้ชมครับก็นี่ผู้ชมเห็นป่ะแล้วมันก็เข้ามาทีนี้คือตอนเนี้ยโอกาสที่เราจะได้ของดีก็คือจะมีเพิ่มขึ้นผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราหมุนหมดนี่แล้วจะได้เลยนะผู้ชมเพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะคอยเติมเรื่อยๆคุณผู้ชมเวลาที่เราสุ่มของตรงนี้ออกเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้นี่คือถ้าหมดตู้นะในความหมายผมก็คือหมดนี่เลยคุณผู้ชมครับคือหมดตู้จริงๆมันไม่ใช่แค่แปดทีคุณผู้ชมคือมันประมาณว่าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบทีได้คุณผู้ชมสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้คุณผู้ชมก็เราต้องสุ่มไปเรื่อยคุณผู้ชมแล้วก็คือถ้าดวงดีมันก็จะ อย่าพูดว่าดวงดีเลยคุณผู้ชมเฮ้ย โอ้โห ออกจากชิ้นส่วนของจำชมดู ดูเชื่อมาตาไปออกอันนี้เก้าสิบเก้าเนี่ยออกปืน ออกกระทะแต่กระทะผมมีแล้วคุณผู้ชมไม่เคยเป็นของแจกฟรีโอ้โห โอ้พระเจ้า ต่อไปร้อยสี่สิบเก้าเพชรคุณผู้ชมอย่างน้อยออกปืนก็ยังดีคุณผู้ชมหรือออกชุดก็ได้คือแบบ เฮ้ย โอ้ออกจิ้งจอก ทำไมขยันออกของที่ผมมีแล้วจังเลยคุณผู้ชมครับ โอ้เกินคุณผู้ชมแต่ว่าคือแบบว่ามันพอหมดแม็กไปเรื่อยคุณผู้ชมเรายิงไปเรื่อยครับพอหมดปุ๊บมันเราจะได้ทั้งหมดแน่นอนคุณผู้ชมสำหรับชุดแกะตรงนี้คุณผู้ชมครับชุดสวยนะคุณผู้ชมโดยรวมผมว่าชุดสวยมากคุณผู้ชมเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดใครแบบอยากรู้ว่าชุดเป็นไงนี่คุณผู้ชมครับสามารถประกอบการตัดสินใจโดยการดูตรงนี้ได้คุณผู้ชมดูทรงผมซะก่อน ค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชมครับมันเหมือนอนิเมะเรื่องหนึ่งนึกก่อน ด็อกเตอร์สโตนคุณผู้ชมครับเพื่อนของด็อกเตอร์สโตนคนเนี่ยที่มันผมข้างนึงเป็นสีขาวแล้วข้างนึงเป็นสีดำใช่ป่ะทรงผมมันเหมือนนะคุณผู้ชมแต่ว่าโดยรวมแล้วชุดมันเหมือนแบบแฟนตาซีมากคุณผู้ชมป่ะฝั่งหนึ่งเป็นขาวฝั่งหนึ่งเป็นแบบดำแล้วมีไฟคุณผู้ชมก็คือแบบว่ามีความเป็นแฟนตาซีคุณผู้ชมคือชุดค่อนข้างสวยคุณผู้ชมเป็นแนวแบบ คือใครที่ชอบดีมแบบนี้แนวแฟนตาซีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับค่อนข้างที่จะ สนใจคุณผู้ชมน่ามีไว้คุณผู้ชมผมก็ชอบนะแต่ว่า ในกรณีนี้คือยังสุ่มไม่ได้คุณผู้ชมงบหมดแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็ ปืนใหม่ยังไม่มีอะไรเข้ามาคุณผู้ชมนอกจาก skin ปืนนี้คุณผู้ชมครับก็กิจกรรมที่เข้ามามีสองอย่างคุณผู้ชมครับก็ใครที่แบบว่าชอบคุณผู้ชมกิจกรรมไหนนะก็สามารถลองเล่นดูได้คุณผู้ชมสำหรับสายเติมแล้วก็มีหลายคนนะครับกังวลกันอย่างมากเลยคุณผู้ชมว่าเกมจะปิดตัวไหมพี่ขอบอกตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับก็คือเกมไม่มีวันปิดตัวแน่นอนคุณผู้ชมครับ Free Fire จะไม่มีวันปิดตัวนะครับกิจกรรมทุกอย่างยังมีอยู่เหมือนเดิมคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรมแจกของฟรีแล้วก็มีกิจกรรมมาให้เล่นอยู่เรื่อยๆคุณผู้ชมครับจะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆคุณผู้ชมไม่มีการปิดตัวอย่างที่เป็นข่าวหรือว่าคนที่คนอื่นเขาเอามาปล่อยกันแน่นอนคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องการฟ้องร้องนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการฟ้องร้องนี่คือก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลอีกทีคุณผู้ชมครับแต่ว่าคือ บอกได้แค่ว่าตอนนี้เกมอ่ะไม่ปิดตัวนะคุณผู้ชมครับในอนาคตเกมก็ไม่ปิดตัวคุณผู้ชมสมมุติว่าถ้าเกิด Free Fire แพ้คดีขึ้นมา ก็จะมีการไกล่เกลี่ยนะคุณผู้ชมครับจ่ายค่าเสียหายนะครับก็คือทาง Free Fire มีเงินจ่ายแน่นอนคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าเกมจะโดนปิดตัวคุณผู้ชม Free Fire ไม่ปิดตัวแน่นอนครับเพราะมันเป็นแหล่งทำเงินนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สบายใจได้ครับยังไงเกมก็ไม่ปิดตัวนะครับคุณผู้ชมโอเคไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชม